เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาโชว์ใส่แว่น ล้อเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ เซลล์ขายรถฟอร์ดป้ายแดงค่ะ วันนี้แดดร้อนขออนุญาตใส่แว่นนะคะ วันนี้แป้งก็จะพาไปชมรถแต่งนะคะ คันนี้แต่งยก เจ็ด นิ้ว ใส่กันชน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เป็นงาน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ งานสปอร์ต งานนำเข้าเนาะ หน้าตาชุดแต่งนำเข้าเนี่ยจะดุขนาดไหนมาชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถเลยค่ะ ด้านหน้านะคะตรงนี้นะคะคือความพิเศษของตัวกันชนงานนำเข้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ย ความพิเศษก็คือสวยดูดี ดูหรู ดูดุ งานดีมีคุณภาพและก็แพงด้วยค่ะพี่ที่สำคัญ ตัวนี้ความพิเศษของเขาที่แตกต่างจาก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ โดยทั่วๆไปตามท้องตลาดเนี่ยไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นงานมาแบบนี้เลย สวยๆ เป็นไฟ แอล อี ดี สวยๆ มีโคมตัว C สีดำลมเงาแบบนี้ และมีความโป่งให้ดูความโป่งด้านข้างของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวสปอร์ตงานนำเข้า มันจะมีความโป่งยื่นออกมา เป็นโปร่งยื่นออกมาคล้ายๆชุด wide body นะคะ แล้วก็จะมีไฟตัวนี้ จะเป็นไฟตัดหมอกเนาะ แล้วส่วนกันชนด้านหน้าของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยก็ จะเป็นแบบนี้เลย มีเซ็นเซอร์มาจากตัวสเปคของรถอยู่แล้ว แบบนี้เลย ก็คือตัวเนี้ย เชื่อมต่อตัวสเปคเซ็นเซอร์ได้ปกติใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ ความพิเศษของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นกระจังชิ้นงานใหญ่ๆแบบนี้ เป็นงาน พื้นดำด้าน มีสัญลักษณ์โลโก้คำว่า Ford F O R D ใหญ่ๆแบบนี้สีดำนะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นตัวสกู๊ป อ่าตัวนี้สกู๊ปเป็นแบบที่ แป้งไม่ค่อยติด ตัวนี้ก็เป็นงานแบบชิ้นงานแบบดำด้าน ตัวนี้ก็ดีอย่างหนึ่งค่ะ ไม่บังทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะ ด้านข้างให้ดูความโป่งของด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งของตัวกันชนนะคะ นี่เดี๋ยวแพนกล้องมาตรงนี้ นี่ความพิเศษของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ งานนำเข้าคือจะเป็นกาบเป็นครีบฉลามแบบนี้เนาะ ซุ้มล้อของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นงานดำด้านนะคะ ขนาด เออแป้งคิดว่าน่าจะห้านิ้ว ห้านิ้วเนาะ ไม่ถึงหก ห้านิ้วครึ่งประมาณนี้ ด้านล่างนะคะ พิเศษนิดนึง ตัวนี้ใส่ล้อนะคะ ขอบ ยี่สิบ ยาง สามสิบห้า นะคะ สเปคเดี๋ยวเราคุยกันในแชทนะคะ ซูมไปตรงนี้นิดนึงค่ะ ตัวนี้ใส่ปีกนกด้วย ตัวนี้ใส่ชุดยก ชุดยกด้านล่าง ไปที่ชุดยกก่อน อ่าตัวเนี้ยทำให้ให้ให้รถอะสูงขึ้นเนาะสูงขึ้นประมาณห้านิ้วเนาะใส่ปีกนกกับโช้คสูงขึ้นอีกสองนิ้วรวมกันเป็นเจ็ดนิ้วนะคะอ่าด้านข้างค่ะด้านข้างตัวนี้นะคะใส่ เป็นตัวบันไดข้างของ Hamer รุ่นยอดนิยมยอดฮิตนะคะตัวนี้เลยเป็น Hamer detail ของเขาก็จะเป็นงานในลักษณะนี้ใส่กาบข้างดำด้าน แปะตรงฝาประตูตรงนี้เลยค่ะอ่ะ อันนี้ก็คือพื้นๆติดส่วนใหญ่หลายๆคันก็จะติดอยู่แล้วในตัวเบ้า ตัวเบ้ากันรอยมือจับเนาะมาด้านท้ายดีกว่า ด้านท้ายนะคะความพิเศษก็คือใส่ roll bar เป็น roll bar เหล็กของ Hamer ทรง A นะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าอีกรอบนึงวนวนวน เพราะตรงนี้เดินเข้าไปดูไม่ได้เนาะ นี่ให้ดูความพิเศษฝั่งนี้กันบ้าง ให้ดูรอบๆตัวรถนะคะ มาดูกันที่ด้านท้ายค่ะ อ่าเดี๋ยวรบกวนตากล้องซูมไปที่ความโปร่งของกาบข้างในชุดกันชน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวสปอร์ตงานนำเข้าตัวนี้ก็จะมีความโปร่งคล้ายๆกับตัวงาน wide body นะคะอ่ามีกาบ มีกาบท้ายนะคะตัวนี้ลูกค้าทำเป็นสีดำเงาแล้วตัวโลโก้คำว่า Ford เนี่ยเป็นสีดำด้านเนาะ มีสัญลักษณ์คำว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตรงนี้ด้วยเพื่อบ่งบอกชุดแต่งของเขาว่าเขาติดชุดแต่งยี่ห้อนี้มาใส่กันชนท้ายเหล็กนะคะ แบบนี้เลย สำหรับใครนะคะที่อยากได้แบบนี้นะคะโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ สี่ นะคะ หรือทักมาในเพจของเราได้เลยยินดีดูแลให้ไม่ว่าอยากแต่งแบบไหนจัดได้ทุกแบบค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ